ชินสแกนโกงวันนี้ครับมีกลุ่มผู้เสียหายประมาณ สี่สิบ คนมาพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอความช่วยเหลือทางด้านคดีครับภายหลังจากที่ถูกเพจร้านขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังในจังหวัดนครปฐม หลอกให้โอนเงินสั่งสินค้าแต่ไม่ยอมส่งของให้และพบว่าขณะนี้มีผู้เสียหายทั่วประเทศแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น รายด้วยกันนะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ นี่คือผู้เสียหายเพียงส่วนหนึ่งจากผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น รายที่เดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือผ่านทางเพจสายไหมต้องรอด ให้ช่วยพาเข้าพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กกรณีที่ถูกร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังในจังหวัดนครปฐมที่ใช้เพจชื่อว่าชั้นไม้วางของและชั้นวางเครื่องสำอางน่ารักราคาถูกหลอกให้โอนเงินแต่ไม่ยอมส่งสินค้าให้โดยนางสาวจันทนาวัย สามสิบเอ็ด ปีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเธอได้เห็นสินค้าตัวอย่างผ่านทางเพจ Facebook ของร้านจึงเกิดความสนใจและเดินทางไปดูสินค้าจริงที่ร้านและโรงงานที่ผลิตจนเกิดความเชื่อมั่นว่าจะไม่ถูกหลอกและยังมีราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเธอจึงตัดสินใจทยอยสั่งสินค้าทั้งโต๊ะเตียงและตู้ไม้พร้อมโอนเงินให้ทันทีรวมประมาณ หกหมื่น บาทแต่กลับพบว่าทางร้านพยายามที่จะเลื่อนนัดรับสินค้ามาตลอดโดยอ้างว่าผลิตสินค้าให้ไม่ทันเนื่องจากมีออเดอร์สั่งเข้ามาจำนวนมาก ตลอดจนทางร้านได้ประวิงเวลาเพราะเกรงว่าเธอจะไปแจ้งความแต่สุดท้ายก็พบว่ามีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกับเธออีกจำนวนมาก
เราไปเช็คถึงโรงงานเลยค่ะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะไว้ใจเขาเพราะว่าเช็คถึงโรงงานมีอะไรทุกอย่างมีหน้าร้านด้วยมีอะไรด้วยอะค่ะผู้ติดตามก็ค่อนข้างเยอะ ก็เราก็ดูว่ามีคนได้รับของจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนรอบข้างเราก็มีคนนึงได้รับของเหมือนกัน เราก็เลยแบบสั่งก็ประมาณเกือบ หกหมื่นได้อะค่ะเขาจะมีวันนัดให้เราค่ะว่าว่านัดวันนี้วันนี้แต่พอถึงใกล้ถึงวันนัดเขาก็จะมาเลื่อนเราอีกทีหนึ่งและวันที่เลื่อนพอจะถึงวันนัดอีกเขาก็เลื่อนอีกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกอยู่คำเดียวว่าผลิตไม่ทันขอเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยออเดอร์ค่อนข้างเยอะมากๆผลิตให้ไม่ทันส่งไม่ทันไม่เคยได้เลยสักชิ้นเลยค่ะตอนนี้เราล่าสุดก็นัดคืนเงินแต่ก็เงียบหายไปแล้วค่ะตอนนี้คือเขาไม่ไม่ตอบไม่อะไรเลยเลย
ผู้เสียหายน่าจะมีอาจจะหลักแสนรายแล้วก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามียอดออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาเนี่ยมันทะลุแสนออเดอร์เคยเกิดเรื่องไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นที่ไปไปแจ้งที่กองปราบครั้งหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าหยุดหยุดพฤติกรรมไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มีการไปเปิดเพจใหม่ก็ทำเนี่ยขายแบบนี้เหมือนเดิมคนสั่งซื้อของก็ไม่ได้ของอีกเหมือนเดิมเขาไปแจ้งกองปราบมาสองเดือนกว่าพนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการอะไรให้เขา มันเป็นเรื่องประหลาดมากนะครับก็ต้องฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับขอให้ไปดูเรื่องนี้ด้วยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นหมื่นคนทำไมพนักงานสอบสวนถึงไม่ดำเนินการอะไรให้เขาเลย นะครับเพราะว่ากองปราบเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของพี่น้องประชาชนวันนี้พี่น้องประชาชนต้องเดินทางมาที่นี่เพราะว่าท่านไม่ทำอะไรให้เขา
ผู้เสียหายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าภายหลังจากที่มีการทวงถามเรื่องของความรับผิดชอบก็ทำให้ทางร้านนั้นเสนอ ทางเลือกให้นะครับก็คือจะส่งสินค้าให้ครบตามกำหนดที่สั่งเอาไว้กับอีกหนึ่งทางคือใครที่อยากได้เงินก็จะทยอยส่งเงินคืนให้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่จนแล้วจนรอดนะครับจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครได้รับเงินคืนแม้แต่แดงเดียวครับ ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าคดีดังกล่าวไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนักซึ่งทราบว่าผู้เสียหายบางคนเคยไปแจ้งความกับทางกองปราบแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าดังนั้นวันนี้จึงสั่งการให้ผู้กำกับการสภ.บางเลนจังหวัดนครปฐมเจ้าของพื้นที่เข้ามาประชุมร่วมและสั่งการให้เร่งรัดติดตามคดีให้ทันที
ประเด็นนี้ผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับก็คือเป็นการหลอกเอ่อเรื่องการขายเฟอร์นิเจอร์แล้วไม่ได้ของนะก็คือพูดง่ายว่าเป็นการจ้างทำของอ่ะแล้วไม่ได้ของแต่ว่าเหล่านี้เป็นการฉ้อโกงเป็นธุระหรือเปล่าเพราะว่าคนหลายคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูว่าเขาไปร้องไงบ้างนะถ้าหากว่าทางกองปราบยังไม่ได้สอบอะไรหรือยังไม่ได้ทำอะไรก็ไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าข้อมูลก็อยู่กับผู้เสียหายอยู่แล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยมาดูว่าเป็นความผิดอาญาในส่วนไหนบ้างนะครับ
โดยจากการสอบถามผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับว่าตอนนี้ไม่ต้องการสินค้าแล้วนะฮะแต่ว่าต้องการเงินคืนมากกว่าดังนั้นจึงวิงวอนขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นกันด้วยนะครับเพราะทราบว่าขณะนี้เห็นว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังดังกล่าวเนี่ยปิดเพจเดิมไปแล้วแต่กลับมาเปิดเพจใหม่ขายของอยู่เหมือนเดิมนะครับเรื่องนี้ต้องตามต่ออย่างต่อเนื่องด้วยนะครับส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ